เดี๋ยวเราจะมาลองเวฟ เป็ดย่าง MK นะครับ เป็ดย่างแล้วก็หมูกรอบ MK ด้วยไมโครเวฟของชาร์ปรุ่นอะไรวะ R219EF รุ่นตัวที่ถูกที่สุดของชาร์ปณตอนนี้นะครับ และคุณภาพเกินราคามาก สามารถละลายน้ำแข็งได้ด้วยนะ ตัวนี้ ร้อนไว ร้อนดีนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าอันเนี้ย เวฟไม่ถึงนาทีนะ อันเนี้ย เดี๋ยวดูว่าร้อนไหม อันเนี้ยฮะ เห็นไหมไอขึ้น คือร้อนเนี่ย อันเนี้ยเปิดฝาไม่ได้เลย ต้องให้ควันออกก่อนเนี่ย ร้อนจริง ดูควันครับ ดูควัน เป็นไมโครเวฟราคาประหยัดที่ใช้ดีมากนะครับ มันร้อนดีจริงอะ่ะ แล้วด้วยความเป็นชาร์ปมันก็เนี่ยโหควัน มันก็ทนด้วยนะชาร์ป ใครสนใจเดี๋ยวลองกดที่ตะกร้านะครับ ใส่ตะกร้าไปให้ครับ ของแท้ Official